แต่ละคนย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกัน พวกเขาจะมองมุมไหน หรือมองไกลแค่ไหน ก็เป็นเรื่องของเขา เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้น สำหรับเราแล้ว หากใครเคยเป็นครู ก็ย่อมเป็นครูตลอดชีวิต ไม่ว่าเราจะได้เรียนรู้จากใคร เราก็เคารพเขาเสมอในฐานะครู คนทั้งโลกนี้คือครูของเรา เราได้กล่าวไว้ว่า เราได้รู้แจ้งเพราะพี่น้องผู้ลี้ภัยชาวเวียดนาม ดังนั้นพวกเขาล้วนเป็นครูของเรา ไม่ว่าเราจะไปที่ใด เราก็เรียนรู้อยู่เสมอ และทุกคนล้วนสามารถเป็นครูของเราได้ ครูมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มิใช่เพียงผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นครูอาจารย์ เรามองพวกเขา เราเรียนรู้จากพวกเขา ไม่ว่าจะเรียนรู้สิ่งหนึ่งจากเขาเพียงวันเดียว หรือเรียนรู้นานนับปี พวกเขาก็ยังเป็นครูของเราเสมอ แท้จริงแล้ว ครั้งหนึ่งเป็นครูก็คือครูตลอดไป